โพสพอย่าหลงไปงงหลงฟ้าจนเนิ่นนานขอเชิญขวัญแม่ สู่สถานตระการตาหากจะมีผู้ซื้อหาหรือก็ให้ได้ง่ายหากจะมีผู้ขายก็ให้ได้มีราคาข้าอาจจะขอประกาศไว้ในศาสนาเพื่อแผ่ผลจะได้เป็นนาประโยชน์ตนในภายหลัง และจะตั้งใจกรวดน้ำตามโบราณคดีขอขวัญอย่าพลันหนี ไปห่างไกลขวัญแม่ อย่าตกใจให้ชุนเฉียวเมื่อเวลาเทตรงลงเคียวเกี่ยวตระวัดแล้วมัดคู่รวบรัดทำเป็นกรรมเมื่อเห็นทำได้มาอากตากไว้ในนาไปเกี่ยวเอาสั่งมามัดเป็นฟอนแนบขวัญแม่อย่าอ่อนอย่าตกใจให้ระแวงเราจะเอาคันลาวแทงหาบใส่เกวียนลาเข้ามาขวัญแม่เอ่ย อย่าเลยลาห่างสถานขวัญแม่อย่าตกใจมาสู่ลานแน่ โคกระบือยำแล้วเก็บกวาดมาร่อนทำให้สะอาดสู้อุตสาตักน้ำสาดแล้วโบกกระพือแม้แต่ฟางสักนิดก็ไม่ติดมือเขาแปดปนแล้วก็เอาน้ำมันจันอันระคนน้ำอบปรุงกระแจพร้อมหอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นจันขอเชิญขวัญแม่ จรจรันมาสู่ที่ขอขวัญแม่ พ่อศพอย่าหลงรีไปตาม ลม ขอขวัญแม่ จงมาชมบายสีอันแพรวพรายทะลวนวิจิตรเครื่องประดับ หลากหลายและวิไลวันจัดเป็น5 ชั้น 7 ชั้นตามเฉิดฉาย ชั้นที่หนึ่งมีลวดลายนาพิษ ดูล้วนแต่กินรินนะบินเป็นหมู่แวววาวมีวันขาวเหลืองเครื่องประดับสกลกายกินนอนนางเรียงรายต่างรำฟ้อนล้วนแต่ แต่งแห่งกายอันบวรนาพิศวง ชั้นที่สองทองเบญจรงรายกระหนกมีหมู่ปุกปักษาคณานกเจ้าบินโผพินแผ่ปีกหางกลางบินลงชายหาดมายุระหงเหมราชข้านองร้องอึงมี ลงเล่นน้ำในสระสี โอ้แม่มาผูกขวัญหมอพราหมณ์เนาะสาธุนะแม่เด้อสาธุโมทนาสาธุให้ขวัญของหมอพราหมณ์มาสู่รูปสู่กายตั้งแต่ศึกมา7 เดือนแล้วนะบัดนี้ก็ขอให้ขวัญกลับมาสู่รูปสู่กายเนอะเอาใครจะทำอย่างก็ทำได้นะแม่เด้อจ้ะ ชั้นที่สามงามขจีเขียวสดล้วนแล้วแต่ไปได้แก้วมรกตดวงจินดาและวิจิตรรูปทิพยาฤทธิ์ดวงราม วีเข้าแย่ง พระกานารีอลมานชั้นที่สี่มีทานทะเลลึกและดูคลื่นก็คลื่นครึกเป็นละลอกน้ำเปี่ยมดังกระชอกขึ้นกลางหาดรูปสุบรรณครบนาอัคราชแล้วก็บิน ไป ชั้นที่ห้าเป็นมาลัยกรองด้วยแก้วเหลืองขาววาวแดงระยับ ที่เขียวแม่ปีกแมลงทับไม่เปรียบหน้า อายขอแม่จงมาเน่าในสถานนี้ท่านแน่เจ้าของในท้องที่ก็ให้สุขสวัสดิ์มีทรัพย์สินโถมนัสแสนพิรมอีกเป็นแก้วแหวนเงินทอง โอ้พี่เนนโอ้สาธุนี่ แฟนคลับตัวจริง ติดตามตลอดพี่เนนเราเคยมาเทศก็โอ้ยมาตบละวันพระอาจารย์ว่างั้น วันนี้มาในนามเป็นฆราวาสแล้วท่านก็ยังระลึกนึกถึงอยู่ ท่านเจ้าของในท้องที่ก็ให้สุขสวัสดิ์มีทรัพย์สินสมนัส แสนพิโรมันแก้วแหวนเงินทองให้กองอุดมจนมาอักพูนความเจ็บไข้ หายสูญทั้งอันตรายมีบุตรหญิงก็ให้ลือสายมีบุตรชายคอยเสือพระศาสนามีค่าคนช้างมาโคกระบือชาวนาชาวไร่ ก็นับถืออย่าจืด จางจะนึกสิ่งไร ให้ได้ทุกอย่างประสงค์ขอให้ทรัพย์สินคงอยู่ทุกเวลาถ้าท่านจะทำนาก็คอยได้ร้อยเกวียนทั่วนะถ้าท่านจะทำสวนก็ขอให้ได้ผลไม้มากมายถ้าท่านจะทำราชการก็ให้เป็นใหญ่ถึงนายกรัฐมนตรีขอให้ท่านมีบุตรนัดดาแต่ได้ดีเพื่อสืบสกุลคอยท่านมากโดยกุศลผลบุญทุกที่พาราตี ให้ลั่นคองอีกสักสามทีใครเสียงดีก็โห่ด้วยช่วยอวย ชาย ขอให้รวยขอให้รวยทุกท่านนะจ๊ะ จะขออวยพรเมื่อตอนทำควานทั่วทุก ทุกท่าน ที่นั่ง ล้อมวงขอให้ท่านบรรลุในอายุยืนยองตามความประสงค์ที่ท่านเจตนาขอให้มวลญาติ นั้นบังเกิดประเสริฐหันแลสา ขอให้รวยทรัพย์บุญที่ทำมาในคุ้มโรคามเนไม่พ้องผ่านให้มีเงินทางให้เป็นเศรษฐีถูกรถ ตรี รวยหลายล้าน เวลาให้พรก็สาธุดังๆเด้อจ้ะ เกิดจะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เขาเบิ่ง ลอตเตอรี่ ว่ารวยหลายล้านคนใช้หลายคน คนใช้หลายคนบุญดลบันดาลรถยนต์ โยดยานสำราญอุรามีเรือนหลายหลังว่าตั้งเป็นตึกว่ารวยพี่เลิกสมนึกสมนาเพื่อนบ้านนับเธอ ขึ้นชื่อลือชาเรียกคุณนายคุณนา เพราะว่าร่ำรวย จะทำอะไร หรือขายค้างจะทำนาขอให้โชคอำนวยให้เป็นนายทุนพ้นบุญ ชูช่วย ขอให้ร่ำรวย ยิ่งกว่าเขา มีนาทุ่ง ให้เขาทำมีนาดำ ให้เขาเช่าไม่ต้องเดือดร้อน นอนชั้นเขา ให้เก็บค่าเช่าปีละ 9,000 เกวียนถ้ามีลูกหญิง ให้เป็น คุณนาย โอ้ เอยถ้ามีลูกหญิง ให้เป็น คุณนายถ้ามีลูกชายให้เป็นเสมียนขอให้ร่ำรวยกว่ามวยแชมเปี้ยนเงินทองล้นเชียน นับเวียนกายกองให้ได้ดังพรในสมยศในรำพานข้าวของครบครันในไม่บอกไม่พร้อง มีคนรับใช้มีไว้ สำรองยิงชายเนืองนองเงินทองครบครันจะนึกสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนึกมีแบง เป็นปึก อาจเต็ม กำปั้น มีปืนไก่ก้อนมีคนละป้องกันกลางคืนกลางวัน พลาดกันอยู่ ให้พลาดการนั่งนับ แต่เงิน ใครนั่งอยู่ตรงนั้นไอ้ลันกองลันคองอีกสักสองสามทีใครเสียงดีก็โห่ด้วยช่วยอวย ชาย อ่ะลั่นคองสักสามทีนะจ๊ะ สาธุสาธุขอให้รวยนะจ๊ะ ขอให้รวยขอให้รวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนเด้อจ้ะ อ่ะ ต่อไปอยากจะกล่าวเป็น วันนี้พี่น้องปู่ย่าตายายมากันมากมาย ก็เลยจะฝาก เป็นบทละฆังธรรมไว้ให้ทุกท่านได้สดับรับฟังตอนท้ายๆสักนิดนะจ๊ะ เพราะว่าพี่น้องอย่าลืมวัดลืมวา อย่าลืมพระศาสนานะจ๊ะ เงงางระฆังวังเวงมาสาธุชนเจ้าข้าได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา ปุถุชนที่ร้อนเรา ก็ยังคงเรา คงร้อน เงงางระฆังวังเวงลอยเหมือนไล่ความสามถอย ที่คอยพลานใจ คนกรอน วาดว่าเหงาไปเพราะคนห่างไกลเหมือนตัดร้อน เสียงสวดโหยโรยอ่อนหนุ่มสาวง่วงนอนไม่อยากฟัง มีแต่คนแก่ตั้งใจแน่นิ่งสดับซึ่งพระธรรมสงบระงับดับเพลิงโลกีภายพัง สืบการต่อไปคิดแล้วหัวใจ เหงาจาง หนุ่มๆสาวๆรุ่นหลัง จะมีใครฟังพระเทศน์กันเล่า เงงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้าได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา พริ้วแพรวมาเบาๆเสียงพระคุณเจ้า ท่านสวดมนต์ อย่าลืมวัดวารามกันนะจ๊ะ อย่างใดก็อย่าทิ้งวัดวาอาวาส ของเรานะจ๊ะ เงงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้า ได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา พริ้วแพลวมาเบาๆเสียงพระคุณเจ้า ท่านสวดมนต์ เป็นที่น่ายินดีว่าวัดของเรานั้น ญาติโยมยังเข้าวัดมากมายกันทีเดียว ขอบคุณในน้ำใจที่ยังระลึกนึกถึงวัดวารามนะจ๊ะ ไงก็อย่าทิ้งวัดวาอาวาสกันก็แล้วกันเนาะ ไงก็ระลึกนึกถึงวัดวารามของเราที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย นะ ก็ได้ฝากเอาไว้ และอีกบทประพันธ์หนึ่งที่ผมได้เขียนเอาไว้ตอนที่ศึกขาลาพระเหลืองออกมาแล้ว นะครับเป็นบทเพลงจากใจของสมยศ นะสมยศวอนแฟนนะครับฝากเป็นอีกบทเพลงหนึ่ง ก่อนที่จะได้จบตรงนี้ลงนะครับเพราะว่าวิธีทำขวัญข้าวก็ไม่มีอะไรมากมายตรงนี้ก็เป็นพิธีเสร็จสิ้นแล้ว แฟนเพลงไปทางไหน กันหมด กลับมาฟังสมยศ นึกว่า เมตตาช่วยไต่ถาม ศึกมา7 เดือนแฟนเฟซและเพื่อนที่เคยติดตามนึกว่าผมเลิกรับงาน เลิกเทศเลิกทำทันที แต่ผมยังเดินสายเหนือใต้ ไปหมด ใช้ชื่อหมอขวัญว่าสมยศเชิญขวัญรับหมดงานก็เริ่มมี นึกว่าแฟนธรรมคงจะเมตตา และปราณี ช่วยหันกลับมาฟังอีกที หมอขวัญคนนี้พอได้มีงาน ถามว่าสมยศลาสิกขาบททำไมเล่า ให้ผมสมยศนี่บอกกล่าว ว่ามีเรื่องราวอะไร กัน งานเทศยังมีเสียงก็ยังดีเทศได้อีกนานแต่ถูกโรคภัยมันรุกราน ใจไม่เบิกบานจึงต้องลาไป แฟนจะแฟนกลับมาฟัง ผมก่อนมาช่วยส่งเสริมเพิ่มพรให้ดังเหมือนก่อนจะได้ไหม ขอให้เหมือนเดิมรับทำขวัญเพิ่มเริ่มต้นใหม่ ขอให้สัญญาแฟนไว้มีงานไม่ขาดจะเต็มทุกงาน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่อวยพร
สั่งไปซื้อของที่ สวงนะให้ญาติโยมถวาย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ขอบอกให้ด้วย
ให้ญาติโยมบูชานี่จ้ะ ของที่บวงสรวงต่างๆเด้อผลหมากรากไม้ใครต้องการก็บูชาเอานะบูชาเอาใส่ไปในบาตรในขันในพานก็ได้นะใส่ไปเพื่อที่เราจะได้ ไม่ติดคาอยู่ในใจเพราะคนโบราณก็ถือมาวัดเราจะไม่เอาของวัดไป ฟรีๆเราก็มีการบูชามีการทำบุญกันเนาะ วันนี้ผมก็ร่วมทำบุญกับอาจารย์ 3,000 บาทวันนี้โมทนาสาธุกับพระเดชพระคุณท่านด้วยที่เมตตาเรียกใช้ หมอสมยศวันนี้เนาะ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ครับผมสาธุแม่ สาธุยังไม่ลืมกันเนาะแม่เนาะ ครับครับผม ก็สุขภาพร่างกายแหละแม่พอดีก็ยังรักษาตัวอยู่จ้ะ ก็โมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านเนาะ ขอบคุณแฟนเพลงอีกสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันช่วงนี้นะก็ก่อนจะจบ นะขอบคุณแฟนเพลง ก็ เพื่อเป็นการตอบแทนพี่น้องทั้งหลายที่เดินทางมา จ้าจ้าจ้า ก็ฝากไว้ใน อ้อมใจพี่น้องทุกคนเด้อ ผมหมอสมยศหรืออดีตอาจารย์สมยศเคยมาเทศมหาชาติกับอาจารย์ดวงดาวมีสิ่งไหนที่เคยล่วงล้ำคำเกินก็ให้พี่น้องให้อภัยด้วยด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเจตนาหรือไม่เจตนาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ให้อภัยลูกหลานด้วยนะครับเด้อ ฝากขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับอายอุ่นการุณจากแฟน เพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงหายกำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำสมยศเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับ เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ขออยู่ โค แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตทั่วฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบสิ้นชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง จะไม่ลืมบ้านหนองทองลิ่มที่เคยมีพระคุณ เคย ติดต่อมาเทศมาแสดงธรรมบ่อยๆ ครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่าใคร ใคร ขอบคุณครับแม่ เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า สิ้นชีวา ไม่ลืมแฟน เพลงขอบคุณครับ ขอบคุณที่เมตตาเสมอนะครับ ปู่ย่าตายายยังไม่ได้กินข้าวกันหรือวะเนาะ สงสัยจะหิวข้าวแหละ <laughs> นี่ เอาอย่างนั้นเห็นใจเห็นใจปู่ย่าตายายหลายท่านก็มีภาระมีหน้าที่เนาะจะต้องกลับไปดูไปแลบางทีบางครั้งก็อาจจะไปดูเรือนชานบ้านช่องของหอจะมาทุ่มเทให้แต่วัดเมื่อวันก็ไม่ได้ วันนี้ก็ผมหมอสมยศ ก็ฝากไว้นะครับเบอร์โทร 0621129273 0621129273 ขอบคุณครับแม่ ก็เข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะ Facebook ชื่ออาจารย์สมยศกรวยสวัสดิ์นะ Facebook อาจารย์สมยศกรวยสวัสดิ์สามารถเข้าไปชมวันนี้ได้แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อประสานงานอยากจะเชิญมาให้เรียกขวัญลูกหลานเรียกขวัญนาคก็ได้นะครับยินดีที่จะมารับใช้พี่น้องผู้ย่าตายายทั้งหลายอย่างนั้นวันนี้กระผมไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะตอบแทนพี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนทุกท่าน ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีที่ปู่ย่าตายายได้กระทำร่วมกันในวันนี้และในอดีตในอนาคตที่จะทำต่อไปก็ขอจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาวะปัจจัยหมุนนำส่งให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยไร้ข้อเสนียดจันไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะพยันตรายทั้งหลายอย่าได้มาเพื่อผ่านทุกคนทุกท่านอายุวันโนสุโขพลังมีสตังเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คำว่ายากจนเข็นใจอย่าได้บังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านเทอญสวัสดีครับ จ้า
มาเครื่อง
การทำขวัญข้าวปีนี้ก็เสร็จแล้ว โยมก็หิวข้าวแล้ว นี้โยมจะได้ ถวายทานพระสงฆ์ในวัด แล้วโยมจะได้รับประทานอาหาร